สวัสดีผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์แทรกเตอร์นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ออกมาหาของกับลูกพี่ ได้ของไป เต็มรถนะครับ ของกับร้าน
ได้มาหนึ่งคันเต็มคัน
หนึ่งคันรถ
พันห้าพันหกใบยี่สิบสอง
ตัวนี้เป็นพัน
นี่พันห้าของอะไรปะ
ตี
จากเจริญยนต์ตาคีเขาก็ถ่ายดีนะ
เจริญยนต์ตาคี
ถ่ายดังอยู่ ตอนนั้นจะเป็น ที ที ใช้มอเตอร์พันหก
ตัวนี้เป็นพันหกนะครับ ตัวในเนี่ย
ขายตามสภาพ ไม่แพง
แล้วก็เครื่องปลูกพายับเลยนะพี่
ของปลูกจานแหวกของพยับ มีล้อเหยียบด้วย
มีรอยเหยียบนะครับรอยเหยียบอยู่ข้างล่าง ขายตามสภาพ <laughs> ขายตามสภาพก็ขายนะครับ
หลอดได้ลงหลอดรีวิว
ดีๆและถูกๆ
โทรมาครับ
เบอร์โทร
เอาตามสภาพศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดสามสามห้าสองสอง
เอ้ยไวเกิน
วิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์พิมพ์เข้าไปเนี่ยนะ
<laughs> ให้ได้สัก
พร้อมใช้งานเลยนะ
สี่นาที ตัวนี้พร้อมใช้งานครับนี่
ใช้งาน
เครื่องปลูก จานแหวกของ พายับการช่างนะ ร้านใหญ่ เจ้าใหญ่ ลำนารายนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพด
พยายามอยู่สระบุรีแล้ว
ใช่ไหมสระบุรี
สระกา
อ๋อ ให้ดูสภาพสวยๆนะครับ <coughs> ดีๆและจะถูก ต้องร้านเราที่เดียวเท่านั้น ขายตามสภาพก็ขายนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปลงบ้านแล้วก็ เช็ค นิดหน่อยนะครับทำความสะอาด วันนี้ก็อยู่กลางป่ากลางดงเลยแหละ เนี่ยเดินดูรอบๆนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปลงอยู่ร้าน ก็เดี๋ยวจะ รีวิวให้ดู อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาสองคนกับลูกพี่ เดิมๆ ทุกอย่างนะครับ ทุกชิ้นนะครับ ผ่านห้าพันหกสภาพเดิมแน่นอน นะครับผม ทำสีให้ก็ได้นะครับแล้วแต่ เรา ตกลงกันนะครับจะเอาสีใหม่ก็ได้ หรือจะ
อ้าวไปไหน
เอาตามสภาพก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดก็ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ สนใจชิ้นไหนก็ <coughs> โทรสอบถามได้นะครับ เบอร์อะไรนะพี่
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สามสาม
ศูนย์เจ็ดสามสาม
ห้าสองสอง
ห้าสองสองนะครับ หรือจะมาดูอยู่ร้านก็ได้นะครับ
บ่อรังอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์
ร้านตั้งอยู่ตำบลบะลังอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หรือจะ เข้าไปสอบถาม เบอร์โทรนะครับ ได้อยู่ทางเพจนะครับ Facebook ร้านโกมินแทรกเตอร์นะครับผม ให้ดูรอบๆ เดี๋ยวจะเดินทาง กลับ บ้านนะครับ ก็ คึมๆมาแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ